ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็วันนี้ก็จะมีแสตมป์ประเทศไทยเนาะเป็นแสตมป์เก่าเนาะ สถานที่สำคัญต่างๆทั้งในโลกและในประเทศไทยนะครับมาขายให้ในราคาไม่แพงครับ